สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ของนักเรียนชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านนาคำด้วยนะคะ อ่าวันนี้กว่าจะออกกล้องนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ต้องแต่งหน้าแต่งตานะคะ ป่านนี้ก็ยังบ่งามอืม นักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็แวบมาอัดคลิปนะคะ มาอัดคลิปเกี่ยวกับการฝึกคัดลายมือของนักเรียนอนุบาลสามนะคะ คุณครูอัดคลิปของนักเรียนทุกคนเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ตอนเย็นนี้ดูนะคะ สวัสดีค่ะน้องยาย่าทำอะไรคะ ทำอะไรคะ เขียนกอไก่ เขียนสวยๆนะคะ ไหนเขียนเขียนยังไงดูสิ สวัสดีค่ะน้องไอรีนทำอะไรคะ
จับ
เขียนกอไก่โอ้ตัวหนังสือสวย เขียนให้ตรงกันนะคะ
เอาหัวตัด
สวัสดีค่ะโรตัสทำอะไรคะ
ทำกันบ้าน
โอ้เขียนกอไก่โอ้สวยอ่าเดี๋ยวนะเขียนช้าๆนะคะ จะได้สวยๆสวัสดีค่ะมะนาวทำอะไรเอ่ย เขียนกอไก่โอ้ยบัดดีมาไผ่เนาะบัดดี สวัสดีค่ะ เขียนอะไรคะ เขียนอะไรคะ กอไก่ อ่าเขียนช้าๆแล้วก็สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเข้มสวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ไม่ยกมือสวยๆลูกสวัสดีครับอันไหนเขียนกำลังทำอะไรคะ เขียนกอไก่โอ้เขียนกอไก่เก่งจังเลยเออเขียนให้ตรงๆนะคะเออ ต่อไป สวัสดีค่ะ เออ ไหนโอ้เขียนกอไก่สวยจังเลยอ่ะเขียนช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องคิมหันสวัสดีครับทำอะไรคะ โอ้ดูสิโอ้คิมหันเขียนสวยจังเลย เขียนให้ตรงกันนะคะ เออ สวัสดีครับสติง กำลังทำอะไรคะ
เขียนหนังสือ
ดูซิอาเขียนเขียนให้ครูดูซิ เขียนตรงกันนะคะ เขียนตรงกันเออ ไหนน้องฟิล์ม สวัสดีค่ะเงยหน้าสิคะ เงยหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
เออหนูเขียนอะไรคะ
กอไก่
เขียนกอไก่เขียนให้ตรงๆนะ อืม เขียนเจอแบบนู้น สวัสดีครับ เออเขียนตรงขยับขยับขยับครูพร เออ เขียนตรงนะคะ เออเบอร์เบอร์เบอร์ โอ้เขียนสวยจังเลยฟิวเจอร์เอามือออกสิ เขียนสวยจังเลย เขียนช้าๆนะคะ